สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องหลังจากมื้อ Thanksgiving นะคะ ก็จะมาตั้งต้นคริสต์มาสกันเนาะ
Mm-hmm. I wish one open.
เอา this one เดี๋ยวมาตั้งต้นคริสต์มาสกันเด้อค่ะ หลังจากที่ตั้งต้นคริสคริสต์มาสกันนะคะ พ่อแม่ก็สิคริสต์มาสกันนะคะ
Yeah.
หาซื้อของขวัญมาห่อให้ลูกนะคะ ในวันคริสต์มาสเนาะ
It's a beautiful Christmas.
ตัวนี้จะเป็นผ้ารองเด้อค่ะ
Thanks.
อ่าก็จะมีสามช่วงด้วยกันนะคะ ต้นหนึ่งก็จะมีอยู่สามท่อนเนาะ ความสูง
I'm Daddy, Mommy.
โอ้แตงโอ้ baby let me see ความสูงนี่ก็จะสูงประมาณประมาณข่อยนี่เด้อค่ะนะสูงประมาณข่อยนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเบิ่งความสูงก่อนลูกข่อยเพิ่นก็ห่วงห่วงเด้อค่ะหกจุดห้า feet นะคะไอ้ท่อนนี่ท่อนกลางเด้อค่ะ นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นท่อนบนสุดท่อนบนสุดนะคะ ซื้อมารอบเดียวนะคะตั้งได้สองสามรอบแล้วนะคะ มา อันนี้จะเป็นตัวฐานนะคะตัวฐานนี่เนาะเดี๋ยวเอาออกก่อนนะคะ เดี๋ยวสิตั้งให้เบิ่ง Honey move over
Okay.
นี่ก็จะเป็นต้นฐานเพิ่นนะคะ ตัวนี่นะก็จะใส่เข้าไปจังซี่นะคะต้นนี้อยู่ที่ยี่สิบเก้าเหรียญนะคะทุกคน
Mm, mm, mm.
ซื้อแบบพลาสติกมาอ่าใส่ได้ทุกปีแล้วค่ะคันซื้อแบบสดมาเนาะใส่ได้ปีเดียวแล้วก็โยนทิ้งนะคะ แล้วก็หาหม้องทิ้งยากนำหาที่ทิ้งยากด้วยนะคะ หาที่ทิ้งยากนำนะคะ ก็ซื้อแบบพลาสติกมาเนาะใส่ได้ทุกปี ก็จะมีสายไฟนะคะนะครับ
I, my, my hair,
Melina move over move over there come on can you move over there
my hair. Thank you, Mommy.
นี่นะคะ ก็เอาลงจังซี่เนาะเอากางลงจังซี่นะคะพ่อแม่พี่น้อง ไฟก็ใส่ได้ปกตินะคะนะส่วนตัวสีแดงๆนี่เอามาหยังมาเตียมาไว้คุ้มจังซี่นะแม่พ่อแม่พี่น้องนะคุ้มฐานจ้าอ่าตัวนี้เป็นช่วงท่อนกลางนะคะ ช่วงกลางเนาะ
Mommy,
เอากลางเพิ่นออกค่ะ
Mommy,
Yes honey
can you share, Mommy?
โอเค ช่วงกลางนะคะโอ้ ลูกกระซอย
Can we share, Mommy?
โอเค can we share you help me โอเค
Happy.
อันนี้ก็จะเป็นช่วงท่อนบนสุดนะคะนะเรามาเบิ่งช่วงท่อนบนสุดกันนะคะตั้งช่วงบนสุดนะ นี่นะคะ ใส่ลงไปจังสี่นะคะ สูงกว่ารถอีกนะคะ สูงกว่าข่อยอีกนะกลางเพิ่นออกนะคะ ใส่ได้คุ้มนะคะซื้อมาไอ้ครั้งเดียวใส่ได้สองสามครั้งแล้วนะคะนะหลังจากนั้นเพิ่นก็จะมีปลั๊กไฟนะคะ ก็จะเสียบปลั๊กไฟเข้าไปตรงนี้นะเออสายปลั๊กไฟนะคะ มาเบิ่งปีนี้ไฟจะทำงานบ่นะคะ
Ah!
เบิ่งไฟเพิ่นทำงานบ่
Ah!
Are you okay? Can you stop that?
Mommy,
Yeah. อ่านี่นะคะ
Christmas.
ก็จะเป็นไฟนะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเลื่อนมามาไว้ใกล้ๆกับอ่าตัวปลั๊กไฟข้างฝาบ้านเนี่ยเนาะ เพื่อเพิ่นเพื่อจะได้เสียบไฟได้นะคะ ไฟ
It's Christmas.
ไฟใช้งานได้ปกตินะคะพ่อแม่พี่น้อง
Baby, a star.
อ่าฮะ
Baby, star.
Star put it later honey เนี่ยค่ะ ไฟใช้งานได้ปกติติดคือเก่านะคะ นี่ต้นคริสต์มาสนะคะ เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องงามบ่ตั้งแป๊บเดียวนะคะ ห้านาทีก็เสร็จได้เสียวได้เห็นไหมตั้งต้นคริสต์มาสเด้ออย่าคิดลึกเด้อ